มาดูเรื่องของการเมืองนะคะ โค้งสุดท้ายจริงๆค่ะ แล้วก็หนึ่งในแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยท่านนี้นะคะ อดีตรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดนะ
อืม
ขยันจริงๆเลยครั้งนี้นะคะ มีช็อตที่ไปโชว์แกร่ง เข็นรถที่เสียกลางสี่แยกด้วย หลังจากที่เช้าวันนี้เลยนะ ไปออกกำลังกายมาค่ะ
อืม
นายชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย พร้อมด้วยนายตรีรัตน์สิริจันทโรภาสผู้สมัครสสกรุงเทพเขต 13 ค่ะ นี่ไปออกกำลังกาย วันก่อนคุณชัชชาติก็ไปออกกำลังกายเหมือนกันนะออกเกือบทุกวันเลย
ก็ เขาสายออกกำลังกายอยู่แล้ว
ค่ะนี่ลำไทยเก๊กลำกระบอง แล้วก็วิ่งร่วมกับผู้สูงวัย ที่สวนสุขภาพการกีฬาแห่งประเทศไทยที่หัวหมากนะคะ นี่เป็นไงคะลีลาดีไหมคะ ข้างๆก็เป็นคุณตรีรัตน์นะคะ
อืม
หลังจากนั้นค่ะ นายชัชชาติแล้วก็นายตรีรัตน์เนี่ยก็ปั่นจักรยานไปหาเสียง แล้วก็กินอาหารเช้าด้วยที่ตลาดเสรีก่อนขึ้นรถเมล์สาย 71 ไปหมู่บ้านเยรูซาเล็มเพื่อไปดูห้องสมุดชุมชนที่ต้องการที่จะพัฒนานี่ช่วงนี้ปั่นจักรยานด้วย
อืม
ออกกำลังกายแล้วก็ปั่นจักรยานตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่6 โมงเช้านะคะ ระหว่างเดินทางไปหมู่บ้านเยรูซาเล็มค่ะ นี่ช็อตนี้แหละ ก็ไปเจอรถเก๋งเสียกลางสี่แยกพระราม 9
อืม
ทั้งคุณชัชชาติแล้วก็คุณตรีรัตน์เนี่ยผู้สมัครเนี่ยก็ไปช่วยเข็นหลบมุมเข้ามาข้างทาง เพื่อไม่ให้ขวางการจราจรนะคะ ก็มีประชาชนที่สัญจรไปมา แล้วก็มีคนตะโกนว่า แค่ให้ชัชชาติคนเดียวก็พอแล้วว่าอย่างนั้น ก็เป็นกำลังใจดีๆอะนะ
อ่า จริงๆให้คุณชัชชาติคนเดียวเนี่ยแล้วยืนใช้นิ้วก้อยผลักเนี่ยก็ไปแล้วใช่ไหม
เพราะว่าลุกเข้ามาแบบนั้น
อ่า
นะคะ
ดูซิถนนยุบไหมแกเดินหนักๆเนี่ยถนนจะยุบ
นี่ ค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นความเคลื่อนไหวเช้านี้นะคะ
ฮะ ส่วนที่ พรรคของคุณสุเทพเนี่ยนะฮะที่สนามฟุตบอลบนโรงแรมภูเก็ตรอยัลซิตี้อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะฮะก็มีการเปิดเวทีปราศัยย่อยช่วงโค้งสุดท้ายนะฮะคุณสุเทพก็ มีนำทีมหลายๆท่านไปหัวหน้าพรรคก็คือหม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลนะครับก็ไปปราศัยใหญ่พูดถึงเรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคมนะฮะ คุณสุเทพเนี่ยย้ำบนเวทีพูดถึงประเด็นคุณอภิสิทธิ์โอ้เมื่อวานเป็นประเด็นใหญ่
ค่ะ ที่เป็นคลิปออกไปอะนะ
คุณอภิสิทธิ์เนี่ยออกมาประกาศว่าไม่เอาพลเอกประยุทธ์เป็นนายกแน่นอนคุณสุเทพเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ทีหนึ่งแล้วเมื่อวานนี้ไปปราศัยตอนคืน
ค่ะ
ด่าเลยนะฮะด่ากราดเลยว่าอย่างนั้น
คนง่ายพวงมาลัยมีคนง่ายดอกง่ายมีคนเป่านกหวีด
ล่าสุดคุณสุเทพย้ำบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับถึงกรณีคุณอภิสิทธิ์นะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ประกาศว่า
ชาชนอย่างไรก็ตาม เราจะตามไม่ทัน
จะไม่เอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แล้วเราจะยืนยัดฟัดแบบบัญชีรายชื่อของเรา
คุณสุเทพบอกรู้สึกสลดใจนะ นี่แสดงว่าคุณอภิสิทธิ์พร้อมจะจับมือกับฝ่ายคุณทักษิณ
ม่อมราชวงศ์รัฐบาลที่มา
คำที่คุณอภิสิทธิ์พูดออกมาว่าไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นคำเดียวกับที่ฝ่ายคุณทักษิณพูดเลยอ่ะไปฟังเสียงคุณสุเทพฮะ
เราก็บอกว่าก็ไม่มีโอกาส แต่ว่าวันนี้ผม สลดใจ หรือไปเข้ากัน ไม่น่าเชื่อ ไปประกาศชัดเจนว่าจะอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย โชว์กับเผด็จการประยุทธ์เหมือนกัน แสดงว่าพวกนี้พร้อมที่จะจับมือกับฝ่ายทักษิณ อภิสิทธิ์ประกาศว่าจะไม่ สนับสนุนส่งเสริมให้ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีสืบทอดอำนาจต่อไปนี่เป็นประโยคคำพูดเดียวกับฝ่ายทักษิณแรกเลย ผมก็ชุกใจคิด คุณอภิสิทธิ์ประกาศพันนี้แปลว่าเพื่อ ไม่เอาประยุทธ์ ถึงเอาก็เคย คุณไปก็เคย
นี่คุณสุเทพถามไปเลยฮะอ้าวไม่เอาประยุทธ์เนี่ยแล้วเอาใคร
อืม
จะไปกับใคร
ค่ะ
นะฮะนี่คือฝั่งของรวมพลังประชาชาติไทย ฝั่งของภูมิใจไทยนะฮะเมื่อวานนี้ก็ยังอยู่ที่ภาคใต้เหมือนกันที่กระบี่ฮะ ที่กระบี่นะครับก็มีการจัดเวทีที่หน้าลานสำนักงานเทศบาลตำบลคลองท่อมก็มีคนมาฟังประมาณสัก 3,000 คนแล้วนี่ฮะ ปกติเป็นดอกดาวเรืองเมื่อวานนี้คุณอนุทินได้อะไร พวงสตอ
วันก่อนนี่ได้ดอกดาวเรืองนะแล้วก็ดอกกุหลาบใช่ไหมแต่ครั้งนี้โอ้โห
ใช่
น่ากินอ่ะพี่เอ็กซ์
<laughs> เอาไปผัดได้เลย <laughs> ผัดได้
ค่ะ
คุณอนุทินขึ้นเวทีได้พวงมาลัยทำจากสตอฮะมีคนมาคล้อง้คอให้
โอ
คุณอนุทินบอกไปมาหลายที่ไม่เคยมีพวงมาลัยที่ไหนถูกใจเท่ากับพวงนี้เลย
เออ ค่ะ
คนกระบี่พ่อมอบพวงสตอให้สตอคือสุดยอดพืชผักที่ตัวเองชอบ
อืม ค่ะโอ
ภรรยาก็ชอบแล้วกินแล้วเนี่ยคือไปจูบกับใครไม่ได้
้
<laughs> คือภรรยาชอบเพราะเหตุนี้
เพราะ กลิ่นค่อนข้างแรงนะ
เสร็จแล้วยังไงรู้ไหมฮะมันมีช็อตที่คุณอนุทินเนี่ยแกแกะสตอฮะ
แล้วจะหันไปพูดกับใครได้ไหมคะอย่างนี้
นี่ฮะ ไหนๆแล้ว
มาถึงแล้วนะได้เป็นพวงขนาดนี้
กินแบบนี้ เมียชอบ เพราะไม่มีทางไปจูบใครแน่
น่ารักดีนะคะเป็นสีสันนะ
<laughs> เรากิน แบบนี้เมียชอบนะฮะ
พ่อแม่พี่น้องครับ
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินยังบอกนะครับว่า
วันนี้มากระบี่
ก็โครงการสำคัญที่จะผลักดันให้เกิดขึ้นถ้าตัวเองเป็นรัฐบาลก็คือการสร้าง สะพานข้ามจากแผ่นดินนะฮะไปยังเกาะลันตาแล้วก็จะผลักดันให้กระบี่เนี่ยเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็ฝั่งอันดามันด้วยนะฮะ
ค่ะ นี่ได้พวงสตอไปนะคะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ผู้สมัครนั้นเยอะมากนะพี่เอกนะเป็นประวัติการทีนี้สีสันของการหาเสียงของผู้สมัครแต่ละที่เนี่ยก็เป็นที่ฮือฮานะคะอย่างที่ปราจีนบุรีคึกคักเลยค่ะครั้งนี้เนี่ยนายกิติวัฒน์บัวลอยหรือว่าอดีตสจ.ป๋องนะคะในนามพรรคเพื่อชาติเนี่ยที่ต้องสู้กับผู้สมัครหลายๆท่านเนี่ยจูงควายหาเสียงกับชาวบ้านที่ตำบลย่านรีเพราะนอกจากตัวเองนั้นจะรักควายแล้วก็อยากส่งเสริมให้ชาวบ้านเลี้ยงควายสวยงามที่สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนี่อันนี้ก็เป็น
โห
สีสันมุมหนึ่งน่ารักน่ารักของผู้สมัครในการหาเสียง
จูงควายไปหาเสียงเลย
ค่ะเขาก็จะสนับสนุนเรื่องนี้ไงนะ
ร่วมกันก้าวเข้าสู่ผู้ติดตาม 2 ล้าน Subscribe และไม่พลาดติดตามข่าวสารสำคัญ อย่าลืมกด Subscribe YouTube Matichon TV นะครับ